สวัสดีค่ะ ท่านกำลังอยู่กับรายการ 8 วันสู่ชัยชนะ อีสเตอร์ 2022 คริสตจักรสะพานเหลือง จากปาล์มซันเดย์สู่วันอาทิตย์อีสเตอร์นะคะ ในวันนี้เป็นวันเหตุการณ์สำคัญในวันที่ 7 แล้วนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระศพของพระเยซูคริสต์ได้ทรงถูกฝังไว้ในอุโมงค์นะคะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรให้เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
พระธรรมลูกาบทที่ 23 ข้อ 50 ถึง 56 หลังจากที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนในวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมง แต่นักโทษ2คนที่ถูกตรึงอยู่ข้างๆพระเยซูนั้นยังไม่ตาย กฎของโมเสสบอกว่าถ้าคนใดทำความผิดซึ่งมีโทษถึงตายและเขาถูกประหารชีวิตและท่านแขวนเขาไว้ที่ต้นไม้ห้ามปล่อยให้ศพของเขาค้างอยู่ที่ต้นไม้ท่านจงฝังเขาเสียในวันเดียวกันนั้นเพราะผู้ที่ต้องถูกแขวนไว้บนต้นไม้ก็ถูกสาปแช่งโดยพระเจ้าท่านอย่าทำให้แผ่นดินของท่านซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเป็นมรดกนั้นเป็นมลทินไป พวกยิวจึงขอปิลาตทำให้พระเยซูกับโจรอีก2คนตายเร็วขึ้นโดยการทุบกระดูกขาของเขาทำให้ไม่สามารถใช้ขาพยุงตัวไว้ได้ซึ่งจะทำให้หายใจได้ยากลำบากขึ้นทหารจึงมาทุบกระดูกขาของนักโทษทั้งสองคนนั้นแต่เมื่อพบว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์แล้วจึงไม่ได้ทุบกระดูกขาของพระองค์เป็นจริงดังคำพยากรณ์ที่ว่าพระองค์ทรงปกป้องกระดูกทุกชิ้นของเขาไม่หักสักซี่เดียว พระคัมภีร์บอกไว้ว่าโยเซฟซึ่งเป็นเศรษฐีจากเมืองอาริมาเทียและเป็นสมาชิกสภาก็อยู่ที่ลานประหารด้วยเขาเป็นคนดีชอบธรรมเป็นผู้รอคอยแผ่นดินของพระเจ้าเขาไม่เห็นด้วยกับมติที่ตัดสินลงโทษพระเยซูและแท้จริงแล้วโยเซฟก็เป็นสาวกคนหนึ่งของพระเยซูด้วย เพียงแต่เขาไม่กล้าเปิดเผยตัวเพราะกลัวการต่อต้านของพวกยิวแต่ในเวลานั้นเขาได้รวบรวมความกล้าเพื่อไปขอพระศพของพระเยซูจากปิลาต ห่อพระศพของพระองค์ด้วยผ้าป่านแล้วนำพระศพไปวางไว้ในอุโมงค์ซึ่งเจาะไว้ในศิลาที่ยังไม่เคยวางศพของผู้ใดมาก่อน นิโคเดมัสที่เคยไปหาพระเยซูตอนกลางคืนก็ได้เตรียมน้ำมันหอมประมาณ30กิโลกรัมเพื่อชโลมพระศพพระเยซูตามธรรมเนียมการฝังศพของชาวยิว จากรายละเอียดเหล่านี้เราจึงพบว่าแม้กระทั่งความตาย พระเจ้าก็ทรงจัดเตรียมบุคคลที่รักพระเยซู เพื่อให้เขาได้มีส่วนร่วมในสิ่งจำเป็นสำหรับการฝังพระศพพระองค์อย่างสมพระเกียรติ และแน่นอน แม้ในอุโมงค์วันนั้นดูเหมือนว่าทุกสิ่งจบสิ้นแล้ว แต่ขอบคุณพระเจ้าที่นั่นไม่ใช่จุดจบของพระเยซูคริสต์ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน หลายครั้งอาจดูเหมือนอยู่ในอุโมงค์ มีแต่ความสิ้นหวัง แต่ขอให้ท่านอย่าลืมว่าเรายังมีความหวังได้เสมอในองค์พระเยซูคริสต์
พี่น้องครับเชิญร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงประทานความหวังให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายที่เชื่อวางใจในพระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์จะสถิตอยู่กับข้าพระองค์ตลอดเวลาและขอบคุณพระเจ้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความมั่นใจในการจัดเตรียมของพระองค์ในทุกสถานการณ์ทุกอย่างอธิษฐานขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อต่อไปที่เราจะอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรประเทศไทยนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายอาศัยอยู่ในประเทศไทยแม้ว่าจะเกิดวิกฤตทางโควิด -19 ก็ดีขอพระองค์เจ้าทรงโปรดเมตตาต่อข้าพระองค์ทั้งหลายในประเทศไทยที่มีประชาชนมากมายยังไม่รู้จักพระองค์ขอพระองค์เจ้าทรงเปิดตาจิตตาใจให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความเข้าใจและรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นมีความหวังในพระองค์เพื่อชนะพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจก็ตามวิกฤตของโควิดก็ตามขอพระองค์เจ้าทรงโปรดอวยพรให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 23 ได้กล่าวว่าและขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่เราได้ประกาศรับไว้โดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ ค่ะและเราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ 8 วันสู่ชัยชนะในวันที่ 8 ในวันพรุ่งนี้นะคะขอให้เรานะคะได้รับพระพรจากสิ่งที่เราได้ชมไปนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะสวัสดีค่ะ